สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ สิบสอง นะครับผม สำหรับวันที่ สิบสอง แอดมินให้เด่นอยู่ที่ เจ็ด วิ่งรูด หก กับ ศูนย์ นะครับผม สำหรับ หก กับ ศูนย์ ไม่มานะครับผม มาเฉพาะ เจ็ด เลขที่ออกนะผม เจ็ด ห้า สี่ แปด แปด สาม สำหรับ เจ็ด ห้า นะผมเป็นล่างชุด หก ตัวนะครับผม แล้วก็ สี่ แปด เป็นล่างชุด สี่ ตัว แล้วก็ แปด แปด สาม เป็น สาม ตัวบนนะครับผม สำหรับแนวทางมา เจ็ด ห้า นะครับผมล่าง หก ตัวนะครับผม ทางสปป.ลาวจะเอา เจ็ด ห้า เป็นเกณฑ์ล่างนะครับผม สำหรับ สาม ตัวชุดวินนะครับผม แปด สี่ สี่ แปด นะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผม สำหรับวันที่ สิบสี่ ชอบก็ค่อยตามนะครับผม แนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับผม สำหรับเลขเด่นในตารางนะครับผมจะมี เจ็ด หนึ่ง สาม ห้า สี่ สอง แอดมินก็ให้เด่นอยู่ที่ เจ็ด วิ่งรูด สี่ แล้วก็ สาม เจ็ด มี เจ็ด หนึ่ง นะครับผม เจ็ด ห้า เจ็ด หก แล้วก็ เจ็ด แปด สำหรับ สี่ นะครับผม สี่ มี สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า และก็สี่หก สำหรับสามนะผมสามจะมีสามสี่ สามห้า สามหก และก็สามเจ็ด ในชุดกันนะครับผมจะมีเจ็ดเก้า สี่เจ็ด และก็สามเก้า สำหรับเบิ้ลนะผมมีเจ็ดเจ็ด สี่สี่ และก็สามสาม สำหรับสามตัวนะครับผมแอดมินจะจับในตารางนะครับผมเป็นชุดวินห้าหนึ่งสอง แปดเจ็ดห้า เก้าสี่หก แปดสามห้า เก้าสามเจ็ด และก็เจ็ดสี่สามนะครับผม แอดมินจะสรุปให้ทีนึงนะผมสำหรับแนวทางนะผม หวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แอดมินให้เด่นอยู่ที่เจ็ดวิ่งรูดสี่กับสามนะครับผม สำหรับเจ็ดนะครับผมมีเจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปด สำหรับสี่ สี่ห้า สี่สอง สี่หก สามจะมีสามสี่ สามห้า สามหกนะครับผม ในชุดกันชอบพ้อยตามนะผมเจ็ดเก้า สี่เจ็ด สามเก้า เบิ้ลเจ็ดเจ็ด สี่สี่ สำหรับสามตัวนะผมเป็นห้าหนึ่งสอง แปดเจ็ดห้า แปดสามห้า แล้วก็ เจ็ดสี่สามนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ